สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้เฮามาเลาะสำรวจเฮาป่าเนาะ ครับผม
มื้อนี้ขึ้นดอยสูงเนาะ
ครับผม
อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่จ้า
ครับ มาพ้อเห็ดระโงก เห็ดด่านเนาะ เห็ดตะไคครับ
จ้า
หมู่จะ
ป่าแห้ง
ครับ หมู่จะออกก่อนนะครับเนาะ
จ้า
สำรวจไปเรื่อยๆ ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ ป่าบนครับ เอาขึ้นดอยไปไกลอยู่เนาะ ฮะ
โอ้ย มาเมืองจ้ะ มาเมือง
โอ้ เห็ดตะไคครับ โอ้
ป๊าด
โอ้ย ดอกแต๊ดอกว่า
นี่เห็ดตะไคลักออกเลยนะ บ่าวชัย แห้งก็แห้ง
นี่ครับ
เสียดายเนาะ เสียดายที่แม่ออนฝนบ่ตกจ้ะ
โอ้ ดู
โอ้ย ขา
ขา ตำน้ำพริกลำ โอ้ นี่
สองดอกป่นอิ่มเลย
ครับ
นี่
ครับ
นี่
โอ้โห ขนาด
นี่ ขนาดข้างในยังงามอยู่เลยจ้ะ แล้วไปเลาะต่อเนาะ
ครับ
อีกดอกหนึ่งเนาะ
อีกดอกหนึ่งครับ
นี่เขาเคยเก็บอยู่แต่หม่องนี้เนาะ ภาวนาให้แม่ออนฝนตกมาจ้ะเนาะ แต่มีเห็ดเก็บ
ครับ สามดอกครับ
ดอกเดียวบ่ใช่
ดอกเดียว
นี่จ้ะ แม่กินขา
อ้าว
เจออีกดอกแล้วจ้า บ่ได้พอป่นอยู่เด้อจ้ะเนาะ มื้อนี้เนาะ
หาไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะครับ
ดอกงาม
นั่น ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
เจอแล้ว
โอ้ย กินปะ เห็ดระโงกแล้วเนาะ
จ้า
ครับผม
ปาด ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
อุ้ย เห็ดระโงกลักออกจ้ะนี่ โอ้ คือดอกหน่อยตาหักเนี่ย
ครับ โอ้ ถ้าฝนลงมาเนาะ
จ้า ครับ อุ้ย
นี่ครับ
ตื่นเต้น
นี่ดอกใหญ่
โอ้ย มึงจ้ะเนี่ย ขนาดฝนบ่ตกเลยเด้อจ้ะ เป็นอาทิตย์ละ
ครับ
หมานละ หมานละ
ได้มาแล้ว
แห้ง
ดอกน้อยเนาะ
จ้า
ลูกนะครับ
แต่ว่าดอกงามดีตัวบ่บานเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ดีบ่าวชัยตอนนี้มาทันอยู่
ครับ ตะไคร้ครับ ดอกเดียวเนาะ ครับ ดอกครับ ออกแปลกๆ เนาะ ครับ เอา ครับ เจออีกดอกนะครับ ดอกจัดงามครับ ครับ ครับ จีครับ งามๆ นะครับ เลยครับ วันนี้เรามาสำรวจป่าเนาะ ครับผม ปะเห็ดระโงก เห็ดตะไค นี่ปะเห็ดสองอย่างครับ เนาะ นี่พอป่นพอ
พอเห็ดระโงกหมู่หนึ่งจ้ะ ครับ อุ้ย ดีใจหมด นึกว่าจะสิออกหลายเนาะ แต่ว่าป่าเพิ่นแห้งเนาะจ้ะ มันเลยเห็นซ้ำเนี่ย
ครับผม
รอฝนตกก่อนนะจ๊ะเนาะ
ครับ รอฝนตก มาหนักๆ เนาะ ครับผม
ได้พอแกงพอป่นอยู่เนาะ
ครับผม มาสำรวจป่าครับวันนี้เนาะ ครับ จ้า เห็ดสองชนิดอยู่ครับ
จ้า
ครับผม วันนี้ขอลาพี่และน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับ ไปชมคลิปใหม่ๆ วันต่อไปครับ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบเนอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า